ຕອນນີ້ທີມງານສະເປິ ສະປະຂອງເຮົາກຳລັງຊິໄປລ່າປາໃນຮອບດຶກເນາະ ເພາະວ່າໃນທ່າມກາງບັນຍາກາດທີ່ໄປນີ້ ມັນຈະມີເລື່ອງຂອງການຜະຈົນໄພຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ມັນຈະມີທັງງູແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ງູ ປິງ
ມີຕຸປິງອີກ
ອາດຈະມີແມງສາບ ບໍ່ແມ່ນ. ເຈົ້າ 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 ເຈົ້າ
ຕິດຕາມບັນຍາກາດພ້ອມໆກັນເນາະ. ຕອນນີ້ກຳລັງລົດຫຸ່ນຢູ່.
ດຽວ ຖ່າຍພໍ. ມີໃຜມານຳ?
ບໍ່ຢ້ານ
ກະມັນເປັນຄວາມຊິນເຄີຍລະ.
ອ້າຍນີ້ເວົ້າແທ້ໆ ສາມີອ້າຍ 5 ລ້ານ ມາຜູ້ດຽວນີ້ວ່າ 10 ລ້ານ.
ອ້າວ
ບໍ່ ໝາຍວ່າປັດຈຸບັນນີ້ລະແມ່ນວັນເສົາວັນທິດ ແລ້ວກະຂຶ້ນມາ
ໂດຍ
ເພື່ອເອົາປາ ຫາປູຫາປາ
ໂດຍ
ໄປກິນຢູ່ຕອນທີ່ເຮົາໄປຮຽນຢູ່ ແມ່ນລະ ຢູ່ໃນວຽງຫັ້ນ
ໂດຍ
ພໍໄດ້ປະຢັດເງິນປະຢັດຄຳໄປ.
ໂດຍ ແມ່ນລະ.
ກໍເປັນອີກວິຖີຊີວິດໜຶ່ງທີ່ທັງເປັນນັກຮ້ອງນຳ ທັງເປັນນັກສຶກສານຳ
ໂດຍ
ເປັນຄົນຫາປູຫາປາເພິ່ງພາດ້ວຍຕົວເອງ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ສູ້ໆ ຄັກຫຼາຍ.
ເອົາ ຄຸນໄປລະ ເອົາຍິງປາຄໍ່ນ້ອຍກ່ອນຊະເນາະ.
ອໍ ປາຄໍ່ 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 ເຈົ້າໄດ້ຊິບໍ່ໄດ້ຫຍັງອີກ.
ສະບາຍດີ ຕອນນີ້ແມ່ນພວກເຮົາມາຮອດສາຍນ້ຳທີ່ຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານຂອງຫຼວງຕາ.
ໂອ້ ປູ
ຫາມັນ
ປູໃຫຍ່ບໍ່?
ຖອດເລີຍ.
ມຶງເບິ່ງແມ່ງ ກູໄດ້ປາເຂັງກູຟັນ
ຖອດ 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 ຖອດ
ຖອດເລີຍ ຖອດ
ຖອດແມ່
ກີກີກີ
ຕອນນີ້ແມ່ນພວກເຮົາ
ຍັງເລີຍ
ເລີ່ມເຂົ້າມາໃກ້ກັບບັນຍາກາດທີ່ມັນຈະຕ້ອງໄດ້ຜະຈົນໄພ ແຕ່ວ່າເຊື່ອໝັ້ນວ່າອີກຈັກໜ້ອຍຄືຊິໄດ້ປາໃຫຍ່. ທາງຕາມຫຳກວ່າ. ທາງດີຢູ່ເນາະ ທາງບໍ່ດີກໍຄ່ອຍເອົາທາງຫຼັງ. ເຮົາກຳລັງມາຊອກຫາປາ. ໂອ້ ອີປິງ.
ໃຫ້ເອົາຕ້ອມກັບອັນຫຼວງພໍ່ຊາຍ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຖ່າຍເອົາຕອນພວກເຈົ້າຍ່າງຫັ້ນນະ.
ຕ້ອງເຫັນຄວາມເຫັນ ແບບນີ້ ເອົາໃຫ້ຖ່າຍເຫັນຕ້ອມ.
ອັນນີ້ເອີ້ນປາຫຍັງ?
ປາຫຍັງວະ? ປານີ້ບໍ່ໄດ້ສຽບມັນນະ ມັນເຂົ້າມາກາງ.
ບໍ່ຖືກ ບໍ່ຖືກເລີຍ.
ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີກຳ.
ຫືມ?
ຈູດໄຟຖິ້ມ.
ປູແຖວນີ້ມີຫຼາຍ.
ຊາເບຍວ່າ ໂອ້ ຂອງກູໄດ້ ຊາເບຍ
ວ່າເບຍແລ້ວດວງຕາເງີຍຂຶ້ນມາໂລດ.
ນີ້ນະ ຍິງໆໃສ່ຕໍ່ໜ້າມັນຫັ້ນນະ ລັດໄວ້.
ເດ້ກໍໄດ້.
ບໍ່ ມັນໄປແລ້ວທາງໜ້ານີ້ ນີ້ ນີ້ ຢູ່ຫັ້ນນະ ຢູ່ຫັ້ນນະ ນີ້ນະ ມືເຮົາໄວກວ່າປືນແຫຼມອີກນະ.
ນີ້ໄວຈັ່ງໃດ?
ໂອ້ຍ ປີງທັງນັ້ນນະ. ເອີຍ ປີງໄປແລ້ວ. ລ້າງກ່ອນ ລ້າງກ່ອນ ລ້າງກ່ອນ.
ມີແຕ່ຄົນ
ເຈົ້າແບ້ນີ້ມັນຈຸກກົ້ນລີ້ນຢູ່.
ເອີ ຂີ້ກະຕືກ.
ບໍ່ແມ່ນ
ບໍ່ແມ່ນເດ້
ມັນວອມຫູດາກໄວ້ ໄວ້ ກໍເວົ້າໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ ເຂົາເຈົ້ານຳຫຼັງກໍບອກມາທາງໜ້າ ເຂົາເຈົ້າມາທາງໜ້າ.
ມືອາຊີບກະປູ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຈັບຂີ້ຄວາຍຕິ?
ຮູ້ເລີຍນະ ກະປູຢູ່ແບບໃດນະ.
ບໍ່ໄດ້ຈັບຂີ້ຄວາຍຕິ?
ມືອາຊີບເດ້.
ທາງໃຜທາງມັນໄດ້ມາ.
ວ່າແຕ່ທາງໃຜ ໂອ້ ຄັກເລີຍ.
ກໍ record ຢູ່
ນີ້ກໍ7 8 9
ต้อมต้อม คู่ เต็มกำมือแล้วนี่มือกระปูเขานี่
มือกระ
บ่มีทาง
ปู
ปูนะคือ
ไป
ปูปู
ปูเต็มเลย
ปลาก็ได้อยู่
โอ้มีห้อยกิบกี้นะ
โอ้ย
โอ้
บ่ธรรมดา
จอมฟันนะก็ได้เห็นไม้อยู่ใส่ฟันมืด
มืออาชีพกระปูกับ
ไม้ไผ่
ไม้สังไข่บ่แม่น
ไม้บ่มีเจ้าของ
ไม้อันนี้เรามีหนามบ่
ไม้บ่ฮู้เจ้าของ ไม้ไผ่
โอ้ย ยังเข้าอยู่
ไม้บ่ฮู้เจ้าของไม้ไผ่
ต้อมอย่าปลดเสมอกองได้ โอ้มันนี่ปอดปีกเนาะ
อย่าไปถามหามัน
<laughs> คืนกระปูแล้วมื้อนี้นะการกระปูเหมือนกันปะ
สงสัยมือกอง โอ้เรียบร้อย
ตายแล้วนี่ ปลาเข่งโอ้
โอ้
โอ้แน่นแท้ กูบอกเย็ดซีเฮ็ดแลมนะมันปะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวสู้
มันทอดยาก
ใช่แล้วเมื่อกี้
สองขึ้น
แบตเบิดวะ
เรือปลา
อยากเห็นภาพสั้นถึง
เรือปอ
ถ้าถ่ายหนังผีต้องเป็นต้องแบบนี้มันต้องเห็นนี่ครับ
เห็นเครือแน่นี่แคม
เห็นวิวโหด
ไปยัง
จักลาย
ปูตัวลายๆนี่
เอาเลยเอาแล้วตัวลายตัว
ปะบูปะบู
เอาตัวลายวะ
ตัวลายตัวลายตัวลายเอาเลย
เดี๋ยวอย่าเน้งอย่าเน้งอย่าเน้ง
ตัวนี้แมวคุบบ่
โอ้แน่นอนหลาย
เสร็จ
ยศลงพ่อ
สี่มือมันแน่นอนหลายปะบูอ่ะ
อันนี้
โอ้
ลูกงูเหลือม
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่นี่
เดี๋ยว ได้สองตีนี่
นี่
ยังบ่นิ่ง
อย่าเฮ็ดปลาคอปลาคอมาแล้ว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 
อาชีพ
ปลาบู
เอา
ใส่ ใส่
ให้ใกล้ๆเลยนี่
รุ่นนี้ซูม
แม่นวะนี่ แม่นวะ
แมน
เอาแล้วเอาเลยโอ
เอาแม่นกับแม่น้
โอ้ยัง
อ้าวบ่ได้
เดี๋ยวอยู่แถวนี้แหละ
งมเอาเลยซะ
มันเซ
โอ้ถึงห่าง
อย่าให้ลงไปเลยเห็นเกือบแตะ
เขาว่าจะเอาโดดๆนะบอกลงกัน
ลงเอาดอกไฟลงในน้ำเลยได้ปะ
ได้มันกัดอยู่ตาย
เอาไปใส่ละ
เอา
ดอกไม้
นี่นะ
นี่เด้แม่นเหรอ
ตัวน้อยนึง
บ่แม่นเหรอ
ตัวน้อย
บ่แม่นปลาเข่งบ่
ไอ้
นี่
เออเดี๋ยว
นี่ปลาคอปลาคอปลาคอเอาละเอาละเอาละ
ยิงลัดมาเลย
อย่าออกมาแล้ว
โอเค
นี่เลย2 ขีดเนาะนี่เลย2 ขีด
เข้ามาเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้ามา
ปูด
เอาวะ
ค่อยเห็นมันบิบออกมาพี่แล้ว
ฮะ
ค่อยเห็นมันลอยบิบออกมาหนีค่อยเห็น เจ้าเวลาเจ้ายิงปุ๊บมันก็บิบออกมาก่อน มันหลบทัน
โอ้ไวมันเรากันดานแบบเทพ
แบกขา
นี่แหละจุดขายจุดไคลแม็กนะ
แค่หน้านี่ท่านเป็นอันนี้น่าจะได้ให้ใจสองสามคนมานะผู้เฒ่าคือข้าพเจ้าน่าสิบ่ได้มานำเจ็บเอวเลยโอ้
เพราะว่าเมื่อเอิญเพิ่นกระคอดละ นี่นะ
น้ำเกาะหู
นี่คือแห้ง
ອີຫຍັງ ກະຢ່າເດີ້ ຢ່າລືມ ມືກ້ອງ ເດີ້
โอ้ เฮาจะเห็นเฮา
เดือนเดือน
ถ่ายเอาบ่ได้
เดือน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 
ระวังมือระเบิงมือกล้องช่วยเด้อ
โอ้ซูมเห็นเลยได้ด่วน
เจ็บแล้วเว้ย
มืออาชีพ
<laughs> เป็นกำ
ชมมืออาชีพเลย
อู้
เป็นกำเลย
มัน
มันแข็งแข็งได้ปูห้วยนะ
ธุระกันดาร
บ่คือปูนาเด้
เขาเห็นอะไรกินปูห้วยนี่
คือกันนั่นแหละ
เห็นอะไรมันสุกเหรอ
หมอคือ หมอเขากินดิบเลย
เจ้าที่แกะออก
เอาสกิน
เอาไปมายัน กินกับปู
สิ่งที่เอาง่ายกว่ามึง
เอ
คืออีโป
ออยู่นี่แหละอันประเทศเพิ่นบ้านเพิ่นดินตายนะนี่
ไปยัง
เขาจื้อนี่
ไปยัง
ปีงจับมัน
<laughs>
ปานนั้นเป็นทหารบ่ได้
เอา
ประเทศเพิ่น
ห้วย
ตอนมา ตอนนั้นมาเรากันจะคน
7 คนว่าตัวนั้น
คุณ
หากบ่ให้รายการแล้วบ่
หลายคนแน่
มาการซื่อๆนี่นะ
โอ้งูเหลือมสำขาไป
สำบ่สำแข็ง
สำขาไปนะ
เอออันขา
แข้งขาแข้ง
สำขาเด็กน้อยเลย
ขาเด็กน้อยว่าแล้ว
ขาแข้ง
โอ้บ่ขาเด็กน้อยแหละ
มันลงตายข้าคน
เราเห็นแล้วเป็นจังไดบ่นะ
ห่วย เจ้าคือวันอะไร
ปบตาย
คนเห็นงูนะ
ห่วย
บุการปลาการปูเอาปลาเขาเอาหม้อซอสมาซอสหมดละ
โอ้ลองเก็บดีๆก่อน
ตอนนี้ บรรยากาศมันวิววิวดู
ยิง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  มาแล้วหัวแล้ว
ยิงหมกต้มไว้
เก็บเบิ่งกิน
ยิงหมกต้มก่อน
ตัวงูเอ้ยตัวหนู
หนูหนูหนูเอาไหมพันเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
เรียบร้อย
หนูหนู
บ่ได้รังเกียจใจโอ้เห็นก้นเห็นก้น โอ้ยฟันเลย โอ้ตัวกุ้งใหญ่ ฟันบ่ เอ๊ะกุ้งใหญ่น่ะ นี่กุ้งใหญ่ได้อะตัวมือปลายเลยกุ้งมังกร โอ้ยนี่เห็นน่ะมีมืองมหลายเนาะงม จัดการบ่ถือตี้นี่น้อยเอาเร็ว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  งมเอางมเอางมเอาจับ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 เอา นี่นี่โอ้ไก่ยิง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 โอ้เสียปูปลาปลาอย่างเพิ่นเจ้าไก่ปลาแล้วน้ำกี่ตัวนึงปลานี่นะเดี๋ยวอย่านิ่งอย่านิ่งหยุดหยุดอย่าหยุดอย่าอย่า โอ้โห
ตอนนี้พวกเขามาฮอดสายตอนนี้
ก็เดินตัวนึง
ปาก
ไฟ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 
ฝ่าย
หลักจำตอนเขา
แม่แบบนี้ต้องมาให้กล้องก่อน
ตอนนี้ฮู้แต่ว่าเห็นตัวปูอีกแล้วสองตัวใหญ่
เดินกันอยู่สตัก
จับ
ต้นป่านี่
ปลานี่
มือวันนี่นี่
เฮ้ยมีปลามีปลาลอยออกมานี่โอ้ยปลาน้อยปลาน้อย
โอ้ตัวใหญ่เติบ
ເພາະວ່າແລ້ວຕ້ອງໄດ້ງໍມື ຟັນ
ປູຕົວ ນີ້ນີ້
ຕ້ອງໄດ້ງໍມືຟັນ
ໂອ້ ເດັດເອົາ
ຄືซีแมนมาแต่สมาคมเพาะกาย
<laughs>
กล้าม
กูเน่าแล้ว
โดนแล้วเน่าละ
โดนแล้ว
โดนแล้ว
เขาก็ซั่วบกูเว้ย
โดนละ อืม
เอากูดูเอากูทิ่มขึ้นถึงดูลุงตา
บ่กะยาแล้ว
บ่มันก็จังน้อย
ตัวอื่นที่มาเอาขึ้นมาเลย
เอาอันนี้เขา
เอาหลวงพ่อได้เป็นคนแพ้น่ะ
เอา
ปลดอันนี้ออกเพราะว่าเข้าเจ้ามาใส่ตังแล้วดิ
ตอนนี้พอดีมาเห็นกระเจ้าใส่ตัง
นกมันทึก
แผ่สิได้แผ่
แต่ว่าเข้าเจ้าบริกูเดี๋ยวนี้
สิได้แผ่เมตตาให้นก
ให้หลวงพ่อทรายแผ่เมตตานกตัวนี้ให้ไปขึ้นสวรรค์ซะ
ให้นกตัวนี้เด้อให้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า เอาพากันตั้งจิตใจเอาเหม็นเว้ย สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสัพเพสัตตาสุขิตาหันตุสัพเพสัตตาเวลาหันตุสัพเพสัตตาพยาปัสสันตุสัพเพสัตตาอนิฆันตุสัพเพสัตตาสุขีอัตนังไปหารันตุสุขีสุขีสาธุสาธุสัตว์ทั้งหลายที่เว้นไว้แต่เกิดที่ผู้ข้าตั้งใจฆ่าหรือว่าบ่ได้ตั้งใจฆ่าก็ขอให้ไปเกิดดีถึงสุขเด้อถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าถึงสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปจนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานในอนาคตกาลเบื้องหน้านั้นสาธุ
อันนี้มือฟันอันนี้นะฟันทุกอย่าง
ฟันกัน เออ
ที่ขวางหน้า
ขวางหน้าวะ
อืมฟันฮอดเสาไม่ห้างลูกสอง
น้ำเลือดอะไรก็ฟันได้เนี่ย ห้วย
เออนี่
ลูกสองลูกสามก็ฟัน
นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว
ฟันลูกกระปูนี่
ฟันบ่
บ่ฟันกี่เส้น
เดี๋ยว
ไหน
อาจารย์ แม่นวะ
โอ้ป่า
โอ้คุบ
ว่าจับเอาเลย
เออ
ปลาตาบอดอันไม่
น่ะ เมียง
กันเขาเที่ยงกันมีทั้งบอนทึก
เฮ้ยกระปูเออเยี่ยม
พวกเรามาล่ากระปูเฉพาะ เอาเมตตามันปล่อยมันไปซื้อ ตกลงว่าพวกเรามาล่ากระปูเฉพาะ เขาไม่อยากฆ่าสัตว์ชีวิตนะมาหาปู แต่ว่าพัดเห็นป่าเลย ก็เลยเอาปลาน้ำเนาะ ตามสูง11 โล ตามสูง11 โล
โอ้ยป่าตายนะ
มา
ตายนะตัวเมื่อกี้
เขามีชุดสวรรค์เขามีชุดสวรรค์
แล้วไปแม็กเท่าใดนี่
หม้อฟัน
ตอนนี้ ปูปลาถือว่า ได้ประมาณ2-3 โลละ โดยเฉพาะมันตกปูเนาะปูนี่ค่อนข้างแพงเนาะอยู่ได้ถ้าอยู่ไทยรู้สึกว่าโลหนึ่ง1,200บ้าง
ก็ต่างกันตัวปูไทยเลย
โตหนึ่งนะโอ้
โอ้
ฟันบ่ฟันบ่
เดี๋ยว
ป่าดุกน้อย
ฟันบ่
เดี๋ยว นี่
ฟันบ่ฟันบ่
สานี่
ฟัน
ฟันวะ
เอามาสิฟันมา
ถอยมาถอยมาบ่แม่นหม้อ
ยัง
เขียว
ฟัน
อยู่หันปะ
เอาเขียวเอาเดี๋ยว
นี่
บ่เห็นเว้ยเดี๋ยวนี้
เนี่ย
อันนี้กินรู้ไหมงับมัน
นี่แหละ นี่เนาะ ก็ สิ่งที่เป็นตาย่าน
เอาตายซ้ำได้หัน
บ่
โอ้
สิ่งที่เป็นตาย่านก็คือตัวนี่แหละ เห็นไหม
โอ้ยนี่
ຕອນນີ້ພວກເຮົາກຳລັງ
ລົງ
ลงเรือ
ຄ້າຍຄືແບບມັນຈະເຈີອານາຄອນດາ ຫຼືງູຍັກແບບໃຫຍ່ໆນະ
ອູ້ຟັນບໍ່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 
ໂອ້ປາປາປາຢຸດຢຸດຢຸດ
ບໍ່ຟັນວະ
ຍິງມັນຍິງມັນ
ແລ້ວແລ້ວ
ຍິງດີໆຍິງດີໆ
ແລ້ວແລ້ວ
ໂອ້
ແຜ່ເມດຕາແຜ່ເມດຕາ
ບໍ່
ສຸຂັງວັນໂນ
ห่วยคือบ่ปีนนะ
ໂຊກ້ອງນະເฮ้ย
ແລ້ວວັບ
ມັນຕາຍແລ້ວນີ້ເຫັນບໍ່
โอ้
ນີ້
โอ้
ຟັນ
ໃສ່ໃສ່ໃສ່ບັງໃສ່ໃສ່ບັງ
ນີ້ບໍ່ນີ້ອີກແລ້ວນະ
ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນຫຍັງກຸ້ງກຸ້ງກຸ້ງຫຍັງກຸ້ງຫຍັງ
ກຸ້ງທະເລ
ກຸ້ງມັງກອນ
เบิ่งดู โอ้กุ้งตาบอดอันนี้
แล้วมาเด้อโกม
นี่ผลงานผลงาน
ຕອນນີ້ຖືວ່າການຈັບປູຂອງພວກເຮົາກິດຈະກຳຈັບປູຂອງພວກເຮົາຖືວ່າໄດ້ເກີນຄາດເນາະເພາະວ່າມາຊ່ວງນີ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈໃນການທີ່ຈະມາເອົາປາອຸ້ຍ <laughs> ບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈທີ່ຈະມາເລື່ອງຂອງຈັບປູຈັບອີຫຍັງຫຼາຍຈັບປາຫຼາຍເນາະແຕ່ວ່າພວກເຮົາມາຕັ້ງໃຈທີ່ຈະເຮັດກິດຈະກຳຄືການຜະຈົນໄພເບິ່ງວ່າການຫາອາຫານຕ່າງໆໂດຍສະເພາະມັນຕອນຄ່ຳນີ້ມັນສາມາດມາເອົາປູຕ່າງໆນີ້ໄປເຮັດແນວກິນໄດ້ດຽວພວກເຮົາຈະໄປເຮັດໃຫ້ເບິ່ງວ່າປູນີ້ສາມາດເຮັດຫຍັງກິນໄດ້ແນ່
ບໍ່ປ່ອຍເນາະ
ປ່ອຍແລ້ວໃຊ່ໄໝ
ປ່ອຍປະນີ້ມື້ນີ້ພົບກັບ
ສະບາຍດີທຸກທຸກທ່ານ ຕອນນີ້ລາຍການສະເປິ ສະປະຂອງພວກເຮົາແມ່ນ
ພົບກັບຄວາມ
ບໍ່ແມ່ນຫຍັງຕີນລົດແຕກ ແຕ່ເຈົ້າລົດແຄມທາງກຳລັງຍ່າງ
อย่ามาเหยียบย่ำทำหัวใจอ้ายให้แล
ດຽວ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 ໃຫ້ມືກ້ອງເປັນຄົນຈັບໄຟແລ້ວເວີຍເອົາຈັບໄຟແລ້ວເວີຍກຳລັງເບິ່ງວ່າພວກນີ້ແມ່ນກຸ່ມຂີ້ລັກມາແຕ່ທາງໃດ ແຕ່ຄວາມຈິງບໍ່ແມ່ນເນາະຍ່າງໄປນີ້ແຫຼະບໍ່ຮູ້ວ່າປານໃດຊິຮອດບ້ານພັກມັນຈະໄດ້ນອນ
ອ້າຍຂໍແນະນຳຕົວແນະນຳຕົວ
นี่คือทราย
ສາຍຫຼວງພໍ່ຊາຍວັດຈອມແຈ້ງ
วัดจอมแจ้งเนาะ
ອັນນີ້ແມ່ນແອເນາະວັດ
ແອ
ຈອມໂອ້ບໍ່ແມ່ນບໍ່ແມ່ນວັດ
ແອເນາະຫຼືວ່າດວງຕາສິນລະປິນເພງຢາກຍ້ອນເວລາ
แอร์บ่เย็นนี่
ແອກໍເກືອບ
ມື້ໃດດັງມາແລ້ວສຸດຍອດແລ້ວເລື່ອງປະຫວັດຂອງເຈົ້າຕົວນີ້ສ້າງຕຳນານໄວ້
ໂດຍໄດ້ໄດ້ໄດ້
ໂອ້ໄອ້ຟິວ ໄອ້ຟິວຟວນ
ອັນນີ້ລະຕ້ອມສະເປີສະປະຕ້ອມເມຈິກອັດ
ອັນນີ້ຜີໂພງ
ຕ້ອມຜີໂພງ
ເພກຜີໂພງ
ບັນຍາກາດນີ້ຖືວ່າຈັດລາຍການແມ່ນ້ຳແລ້ວກໍໃຊ້ໂທລະສັບເປັນປະໂຫຍດເນາະ
ແຟດ
ສອງທາງແສງນີ້ຖືວ່າໂອເຄມາດຕະຖານ
ນ້ຳດື່ມເປັນ.